สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ผลวิจัยล่าสุดสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ ฉีดวัคซีนโควิดกับโอกาสตั้งครรภ์ 21 มกราคม 65 ซินหัวเปิดผลการศึกษาฉบับใหม่ ซึ่งสถาบันสุขภาพแห่งสหรัฐหรือ NIH ให้การสนับสนุนเปิดเผยว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ไม่ส่งผลกระทบต่อโอกาสในการตั้งครรภ์ คณะนักวิจัยดำเนินการศึกษาข้อมูลจากชายหญิงมากกว่า 2,000 คู่ และพบว่าไม่มีความแตกต่างของโอกาสในการตั้งครรภ์หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เมื่อเทียบกับคู่ที่ไม่ได้รับวัคซีน อย่างไรก็ดีผู้เข้าร่วมวิจัยมีโอกาสตั้งครรภ์ลดลงเล็กน้อย หากฝ่ายชายติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือ SARS-CoV-2 ภายใน 60 วันก่อนรอบประจำเดือน ซึ่งบ่งชี้ว่าโรคโควิด-19 สามารถลดภาวะเจริญพันธุ์ของเพศชายได้ชั่วคราว การศึกษาครั้งนี้รวบรวมข้อมูลจากผู้หญิง 2,126 คน ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ระหว่างเดือนธันวาคม 2020 ถึงเดือนกันยายน 2021 และติดตามผู้เข้าร่วมวิจัยจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2021 โดยผู้เข้าร่วมวิจัยทำแบบสอบถามทุก 8 สัปดาห์ เพื่อให้ข้อมูลด้านสังคมประชากร รูปแบบชีวิต ปัจจัยทางการแพทย์และข้อมูลเกี่ยวกับคู่ครอง คณะนักวิจัยไม่พบความแตกต่างที่สำคัญในอัตราการตั้งครรภ์ต่อรอบประจำเดือน ระหว่างคู่ที่ไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 และคู่ที่รับวัคซีน โดยมีฝ่ายหนึ่งได้รับวัคซีน 1 โดสเป็นอย่างน้อย ไดอาน่า เบียนคิ ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็ก และการพัฒนามนุษย์แห่งชาติยูนิส เคนเนดี ไซเวอร์ หรือ NICHD สังกัดสถาบันสุขภาพแห่งสหรัฐอเมริกา ชี้ว่าการค้นพบดังกล่าวช่วยรับรองว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ในชายหญิงที่ต้องการมีลูก ไม่ได้ทำให้ภาวะเจริญพันธุ์ลดลง และยังเป็นข้อมูลสำหรับแพทย์ที่ให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยที่ต้องการตั้งครรภ์อีกด้วย อนึ่งผลการศึกษาดังกล่าว เผยแพร่ผ่านวารสาร American Journal of Epidemiology หรือ AJE เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ